วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบสองนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี เป็นผู้แทนพระองค์ ไปยังอาคารบุญญาวาส วัดธรรมมงคลเถาบุญญนนทวิหาร เขตพระโขนง ในการบำเพ็ญพระราชกุศลร้อยวัน พระราชทานศพ สมเด็จพระญาณวชิโรดม วิริยังสิรินทโร อดีตเจ้าอาวาสวัดธรรมมงคลเถาบุญญนนทวิหารตามที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับศพไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์โดยตลอด ซึ่งถึงแก่มรณภาพด้วยโรคชรา เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิริอายุ หนึ่งร้อย ปีพรรษา แปดสิบ ซึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดสถาปนาเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรอง ชั้นหิรัญญบัตรฝ่ายวิปัสสนาธุระ ที่พระพรหมมงคลยานนับเป็นรูปแรกของฝ่ายธรรมยุติกนิกาย และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นสมเด็จพระราชาคณะที่สมเด็จพระญาณวชิโรดม สมเด็จพระญาณวชิโรดมเดิมชื่อวิริยังบุญทีกุล เป็นบุตรของขุนเพ็ญพาชนารมกับมั่นบุญทีกุล เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ที่จังหวัดสระบุรี เป็นผู้ยึดมั่นในพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์อย่างเคร่งครัด นับเป็นพระนักปฏิบัติสมถวิปัสสนากรรมฐานที่มีส่วนในการพัฒนาด้านสังคมและการศึกษาอาทิ ได้สร้างวัด สิบห้า แห่งในประเทศไทยและในประเทศแคนาดา หก แห่ง รวมทั้งสร้างวิทยาลัยสงฆ์ สร้างสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ที่จังหวัดนครราชสีมา ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โครงการประทีปเด็กไทยกว่า ห้าพัน แห่งทั่วประเทศ โรงพยาบาลจอมทองจังหวัดเชียงใหม่สร้างพระมหาเจดีย์สูงที่สุดในประเทศ และพระพุทธรูปหยกเขียวใหญ่ที่สุดในโลก ตลอดจนสร้างสถาบันพลังจิตตานุภาพ เพื่อสอนหลักสูตรการทำสมาธิให้แก่ประชาชน มีสาขา สองร้อยแปดสิบเจ็ด สาขา ทั้งในและต่างประเทศ